อยู่ที่บ้านพลมีเมืองกระซี่แควเียงจันเป็นขั้วไม้ที่ประสะสนนสร้างขึ้นเอง ตอนนี้เขาจิตไต้ขั้วไปฟังนั้นเพื่อไปเบิ่งการสร้างขาั้วเดี๋ยวนี้เขายืนยุขข่เครือ่องกลางของขั้วยุ่เครื่องกลางของขั้วเนาะเพรเป็นตาจานสูงขนาดเลี้ยวลงพื้นล่างสุดวัดเสียว เพ hmm. ื <gro ves Lock roadmap> <sw> ้องคือนำธรรมศาสตรที่สวยงามเขตกองบานสีสังวรเมืองระซีแคร่เวียงจันทร์ตอนนี้เฮามาเบิ้งผู้คนใจคั่วเนาะว่ามันวาดเซียวซำได ตอนแรงแล้วประสาชนที่ไปทำการผลิตเขาจะใต้ขั้วเพื่อกลับบ้านเพราะว่ายุฟางนั้นเป็นดินจองของประสาชนบ้านนามอนและบ้านพลมีตอนนี้เขากำลังดึงดึงสายขัวจเจ้ามานอนยูพี่วะเอนดยูพี่ ເປັນຄົວທີ່ນາວັດສ່ຽງເປັນຕາຍານເນາະເບິ່ງເຂົາເຈົ້າຕາຍເນາະມັນໄປຊິຕົມຕາຍກົວເປັນียียง กตายมาพคุณิงใต้ขั้ว กภาพธรรมชาติสวยสวงดงามเป็นหน้าประทับใจท้ายสุดนี้โคุดใส้ห่อนให้ทุกทานจงมีแต่ควมสุขสบายใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้เดอ้อ ขอครบใจอันนี้เป็นรถของผสนไม่เห็ดคั่วเนาะ